สวัสดีครับ สวัสดีแม่ สวัสดีจ้า วันนี้จะมากินส้ม <laughs> กินปะ เอา ส้มนั่นเนี่ย ส้มมะม่วง <laughs> กินใต้ต้นมะม่วงครับคุณ นี่อ่ะ น้ำพริกเขา อื้อหือ อื้อหือ
ป๊าป๊ามากินนะ
อื้อหือ
ป๊าป๊ามานะ
ฟังละ
มาที่จอดอันนี้
ไม่รู้หรอก
ป๊ามาที่จอด ทำไม
ส้มเดี๋ยว
น่ะ ชุดสวย ป๊าป๊านะชุดสวย
สวยค่ะ
เฮ้ย แมง ป๊าป๊าแมง
มดมันอยากกินด้วย เอาให้มันกินไหม
ได้
ให้มันกินแล้วมันอยากกิน มันอยากกิน ไป มันอยากกินด้วย
อ้าว มดไม่กินอ่ะ
ม่วงสามฤดูครับ
มดไม่กินได้แล้วอ่ะ
มันไม่จาก
มดไม่กินเนี่ย
ฮ้อนแดดครับผม แดดแฮงพอ
ป๊ามดไม่กินอ่ะ
นี่มันขึ้นแล้วหนาว
ป๊าป๊า
มันหล่นครับเนี่ย มันหล่น ม่วงสามฤดู บ่แม่น
นั่น
ม่วงน้ำดอกไม้ นี่ ผสม ต้มน้ำพริกปลาหวานพอดีเขา
ป๊าป๊ามีเยอะ
ยากน้ำหมดแล้วเลย มา อื้อหือ
ป๊าป๊าไม่กิน
นี่นะ นี่นันดาวเลย
เอ้ย
กินไหม
เอ้า ป๊าป๊ากินไหม
กิน อ้ำ อ้ำ
อันนาดี อันรูปอันนา รูปป๊าป๊าด้วย รูปป๊าด้วย
ส้ม กินอะไรมันขี้แตก มา มา แซ่บๆ ครับผม เลยครับ จ้า บ๊ายบาย